ที่ใด้มีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อต้านนี่เป็นคํากล่าวร่วมสมัยที่จำเป็นทุกยุคสมัยเพราะว่าไม่มีอะไรได้มาเพียงแค่การร้องขอและมันจำเป็นที่จะต้องต่อสู้ให้ได้มาและนี่ก็คือที่มาของสถานี Act for Them Action เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย แล้วก็มีอีกนะคะอันนี้อันนี้ตอบยาวหน่อยนะอยากรู้ประวัติยายคนนี้บ้างทำเพื่ออะไรโอเคค่ะโอ้จันญานี่เป็นคนที่เปิดเผยตัวเองมาตลอดนะคะโอ้โหประวัติการทำงานอดีตมีทั้งเว็บไซต์ของจันญายิ้มประเสริฐมีทั้งเว็บไซต์แอคคอร์เดมซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้เว็บไซต์โดนบล็อกหนักมากแล้วตอนนี้มีปัญหาทางเทคนิคเข้าเว็บไม่ได้เลยเออนะคะ แล้วก็มีเป็นหนังสือโอ้โหอธิบายหมดเลยว่าเซนยาเป็นใครนะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้ประวัติยายคนนี้บ้างนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่มีไม่มีความลับนะะบอกหมดเป็นใครทำอะไรบ้างนะ,ะแล้วก็เหตุผลที่ต้องตัดสินใจสู้ที่เมืองน,นอกเพราะว่าทนไม่ได้ว่าทนไม่ได้ที่เห็นทหารรักษาพรอองค์นะ เข็นฆ่าสังหารประชาชนเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ากลางเมืองหลวงในปี2553คือคนที่มีการต่อสู้เรื่องสิทธิ์เรื่องทำให้สังคมไทยเนี่ยมันเสมอเท่าเทียมกันเนี่ยคุณทนไม่ได้มันชัดเจนมากในปี2553การเข็นฆ่าสังหารคนเสื้อแดงกระทำโดยกองทหาร รักษาพระองค์โดยผู้นำเหล่าทัพจากทหารเสือราชินีโดยประยุทธ์จันโอชาอนุพงศ์เผ่าจินดาประวิทย์วงสุวรรณอภิรัตคงสมพงศ์แล้วก็พักประชาธิปัตย์พักเจ้าอนุมัติสั่งการประชุมเตรียมงานกันต่างๆต,ต,ต่อสู้กับประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตายในค่ายทหารราบ11เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็คือการตาสว่างสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คืออะไรกูทนไม่ได้ ก็เลยต้องเขียนเรื่องทำไมถึงไม่รักในหลวงยาวเลยก็เป็นเป็นกระทู้ที่ได้รับการสนใจเยอะมากในตอนนั้นนะคะมีการคอมเมนต์มีการพูดถึงมีการโอ้โหนําไปขยายต่อเต็มไปหมดแล้วก็มีการแปลถึงสี่ห้าภาษาภาษาเริ่มเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษไทยแล้วเพื่อนที่กรีกก็บอกว่าแปลไปให้เพื่อนดูด้วยนะแต่ว่าเราไม่เห็นต้นฉบับกรีกเนี่ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจบอกว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยถ้าประเด็จการทหารวิถีทหารกับเจ้ายังครองเมืองอยู่กูอยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่เมืองไทยกูเข้าคุกอย่างเดียวจะเข้าคุกเป็นให้คนแบบว่าลนลนลงเอาตัวเองออกจากคุกหรือว่าต่อสู้นอกประเทศแล้วมันใช้พื้นที่นอกประเทศเนี่ยประท้วงประท้วงเจ้าประท้วงทหารให้มันเต็มที่ไปเลยก็เลยเลือกที่จะอยู่นอกประเทศค่ะตั้งแต่ปี2553 แล้วก็ทําแบบนั้นจริงๆนับตั้งแต่2,553คนจะได้ยินชื่อจัญญาเยอะกว่าในช่วงสมัยอยู่เมืองไทยซึ่งเป็นนักกิจกรรมต่อสู้เรื่องสิทธิแรงงานคนอาจจะรู้จักในแวดวงเท่านั้นแต่ว่าหลังจาก2,553คนรู้จักเลยว่าใหญ่จัญญายิ้มประเสริฐออกมาต่อสู้โรงลงที่เมืองนอกออกมาเปิดรายการวิจารณ์เจ้าเขียนหนังสือทําไมถึงไม่รักในหลวงเอาชนะความกลัวพระบรมเดชานุภาพ 7จสิปีเห็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศไทยแล้วก็ไปประท้วงจังรัฐบาลที่ไม่เปิดใจยอมรับประชาธิปไตยลรณรงค์เรียกร้องยกเลิกมาตราร้อยสิบสองแล้วพอไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันทํารัฐประหารก็ไปประท้วงทันทีมันมาเมืองนอกเมื่อไหร่มันมาเมืองนอกมาประชุมอาเซม หรือว่าจะมาอย่างโก้หรูเหมือนกับเผด็จการทหารคนที่ผ่านมาซึ่งยังไงนานาชาติก็ยอมรับเพราะว่าไม่มีการสูญเสียเลือดเนือ้อแต่ที่ไหนได้ประท้วงค่ะนักกิจกรรมนักเยาวชนที่มิลานโอโ้รับรู้เรื่องเราวว่าเผด็จการไทยมาเหรอเอ้าก็รวมกันประท้วงค่ะ ว่าเออไม่มีการมาท้วงจริงยางนี่แบบว่าไปไฮแจ็คขบวนการมาท้วงคนอื่นมาจนแกนาการระทวงที่นีมิลานต้องออกจดหมายแล้วบอกว่าเออกูประท้วงเองเพราะว่ากูคุยกับจัญญาแล้วแบบเห็นด้วยแล้วร่วมการระทวงก็เลยเงียบไปกระแสบอกว่าไปไฮแจ็คประชาชนชาวมิลานเยาวชนชาวมิลานเนี่ยซึ่งประทวงเรื่องอื่นเนี่ยเอามาระทวงประยุทธ์ก็เลยตกไปเพราะว่าผู้นําการประท้วง ออกหนังสือโต้ทันทีเลยบอกว่ากูประท้วงและ,ะเผด็จก,การทหารเป็นการประท้วงกันจัดการประท้วงของกูเองนั่นก็จัญญาค่ะหลังจากนั้นอะไรโอ้โหก็ประท้วงกันมาหลายหลายที่นะพยายามไปประท้วงเผด็จก,การทหารกันนาะทุกประเทศไม่ว่าจะฝรั่งเศสไม่ว่าจะเยอรมันแล้วพอเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองพอสมัยขึ้นรัชกาลที่สิบโอ้โหเกิดเหตุการณ์อะไรไฮแจ๊ครัฐธรรมนูญอุ้มหมุดรัฐธรรมนูญ ไม่ไหวแล้วไม่พูดถึงราชก,การที่สิบไม่ได้แล้วไม่ไปประท้วงราชก,การที่สิบซึ่งอยู่เยอรมันอยู่ยุโรปเนี่ยไม่ได้แล้วไปเลยค่ะชวนกันไปกับแอนดรูกับหนุย่ยนะฮะไปเยอรมันไปวางหมดุดอ่านคําประกาศคณะราษฎรที่หน้าวิลล่าทูชชิงของเมืองมิวนิกของวชิรลงกรณ์ซึ่งใช้เงินภาษีประชาชนไปซื้อนะฮะใช้เงินภาษีการดูแลของประชาชน แล้วก็รวมกันทั้งค่าซื้อและค่าบริหารจัดการทั้งค่าซ่อมบำรุงเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดร้อยล้านแล้วตอนนี้ถูกทวงภาษีเพราะว่าไม่ยอมจ่ายภาษีให้เขาสี่ปีแล้วก็รวมเป็นค่าภาษีที่ถูกทวงนี่ก็เท่าไหร่แล้วอะ่ะเป็นร่วมสิบล้านใช่ไหมที่ไม่ยอมจ่ายภาษีให้เขาโดนทวงอยู่อืมาาอการคณะราษฎรราษฎรทั้งหลาย เมื่อกษัตริย์องค์นี้ได้ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเชษฐานั้นในชั้นต้นราษฎรบางคนได้หวังกันว่ากษัตริย์องค์ใหม่นี้จะปกครองราษฎรให้ร่มเย็นแต่การก็หาได้เป็นไปตามที่คิดหวังกันไม่กษัตริย์คงทรงอํานาจอยู่เหนือกฎหมายเดิมทรงแต่งตั้งญาติวงศ์และคนสอพอไร้คุณความรู้ให้ดํารงตําแหน่งที่สาคัญสาคัญไม่ทรงฟังเสียงราษฎรแล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวเยอรมันตลอดเรื่อง การพยายามที่จะคิดภาษีมรดกกับวชิรล,ลงกรนะคะเราก็ไปต่อ19กันยา2560ชวนกันไปอีกเออปรปทวงที่ทูชิ่งไม่ยอมออกมาว่ะไปอ่านคําประกาศคณะราษฎรให้ได้อายก็ยังไม่ยอมออกมาไปเขียนจดหมายโดยตรงถึงวชิรลาลงกรที่หน้าโอเปเรชั่นเลยโรงแรมฮิวตันแอร์พอร์ตเป็นศูนย์โอเปเรชั่นที่ราชสำนักและระทโวงต่างประเทศเช่า ทั้งปีไม่รู้กี่ปีมาแล้วเนี่ยนะคะให้ให้คณะดูแลวชิรองกรอยู่ให้ทหารวาชิรรงกรอยู่ให้โอโอเปอเรชั่นในการดูแลจัดการให้วชิรรงกรไปอยู่ที่นั้นเนี่ยไปค่ะไปยืนหนังสือไปอ่านจดหมายถึงวชิรรงกรเป็นทางการเลยนะคะจดหมายก็เขียนสามภาษาเหมือนกันไทยอังกฤษเยอรมันอ่านไว้ให้วชิรรงกรเลยแล้วก็ส่งจดหมายแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยเอาจดหมายเนี่ยไปวางเอ่อเพราะว่าเขาไม่ยอมให้เราเดินเข้าไปในโรงแรมเองตำรวจมารับไป ก็เอาจดหมายเราเนี่ยไปยื่นให้วัดชิรลงกรผ่านทางตำรวจที่หน้าโรงแรมฮิลตันมิวนิกนะคะวันที่19กันยาเอาอย่างจัญญาไปค่ะนะ,ะตอนนั้นก็แบบโอ้โหฮือหานะฮะ We wish to emphasize that while your Majesty is enjoying luxury in Germany, tens of millions of Thai are facing day-to-day day survival in a hopeless political vacuum. Created by your own high servants. As people learn about the lives of your majesty and joys in the Federal Republics of Germany in Bavaria, it should come as no surprise to learn that discussion is growing about how good it would be to make Thailand a republic so that everybody can enjoy equal rights. <coughs> ประชาชนชาวไทยเป็นสิบสิบล้านคนต้องพยายามยิ้นลนเอาตัวรอดให้ได้ไปใน,ในแต่ละวันในสภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่ไร้ความหวังที่สร้างขึ้นโดยข้าราชบริพารระดับสูงของพระอ,องค์ยิ่งเมื่อประชาชนคนไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของพระอ,องค์ในภาษาภษาสาธารณรัฐเยอรมนีในแคว้นบาวาเรียพระอ,องค์ก็คงไม่ประหลาดใจที่จะทราบว่ามันมีการพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันจะดีมากแค่ขนาดไหนถ้าประเทศไทยเป็นสาธารณารัฐ เพื่อที่ทุกคนในประเทศไทยจะได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันแล้วภาพวัชิระองค์กรที่เมืองนอกมันก็แหลวหลายมากอะ่ะมันก็เป็นข่าวข่าวเมืองนอกก็ตาไมไปด้วเราก็เลยประท้วงแล้วก็ที่พ้อหามากขึ้นนะคะก็คือในช่วงพฤษภา2 5 6พนหร้ยนะคะที่มีการไปฉายแสงแต่ที่พักของวัชิรองค์กรที่โรงแรม ชนบิเคที่เมืองการมิชพาชันเคสันนะคะที่มิวนิกเนะี่ยโอ้โหอันนั้นคนก็เลยบอกว้าวนักศึกษาวิทยาลัยดูใจแต่อันนี้เป็นการทำงานร,ร่วมกันกับองค์กรเยอรมันที่ชื่อว่า Pixel Helper ทำงานร่วมกันมาจนถึงบัดนี้นะคะก็เริ่มจากการฉายแสงหลังจากนั้นเราก็24มิถุนานะะครบรอบ24มิถุนาวันประชาธิปไตยเราก็ทำายกกิโยตินจําลองไปประท้วงที่หน้าโรงแรมของเวชชิงกรอยู่กับฮาเลมสนมที่โรงแรมเนี่ยนะคะชนวิเช่เหมือนเดิมเครานี้ก็เอากิโยตินไปบอกเลยว่าถ้าไม่รับฟังเสียงประชาชนเนี่ยถ้าไม่ยอมปรับตัว ให้เข้ากับยุคสมัยเนี่ยคุณก็จะอาจจะมีชะตากรรมไม่ต่างกับกษัตริย์ของฝรั่งเศสซึ่งเป็นกษัตริย์ในยุโรปนะคะคือพระเจ้าหลุยที่โดนโดนบัน่นคอก็อไป In den letzten zwei Jahren gab es so viele Verletzungen der Menschenrechte. Ich meine damit Ermordungen und Entführungen von Menschen, die den König kritisieren. Chanya Jimpaset gehört zu den zehn meistgesuchten Aktivistinnen in Thailand und schwebt ständig in Lebensgefahr. Aus dem Exil in Finnland reiste sie trotzdem zum Grand Hotel Sonnenbichel im Garmisch-Partenkirchen, um sich ihren schlimmsten Feind zu stellen. In Thailand haben wir im Moment keine Demokratie. König Rama hat die Macht an sich gerissen. Er macht Thailand zu einer absoluten Monarchie, einem Land, das nur von ihm kontrolliert wird. Und wir erlauben es nicht, dass das passiert. Vor dem Dauerwohnsitz des thailändischen Königs Mahavajira Longkorn, genannt Rama X., demonstrierte die Aktivistin mit der Menschenrechtsorganisation Pixel Helper gegen die mutmaßlichen Verbrechen des Monarchen. Wir wollen, dass der König aufhört, sich in die thailändische Politik einzumischen. Wir wollen, dass der König aufhört, die Menschen einzuschüchtern. Wir wollen, dass der König aufhört, Leute umbringen zu lassen. Es gibt eine lange Liste von Menschen, die er tot sehen möchte. Mich eingeschlossen. Und das ist nicht akzeptabel. <laughs> การเอามาเตือนราชาสำนักไทยกันอยู่เรื่อยๆจัญญาก็ไม่ใช่เป็นคนแรกที่คิดเรื่องกิโยตินนะคะมีเพลงกิโยตินมีการพูดเรื่องกิโยตินกันอยู่กันมาแต่อันนั้นเนี่ยแต่รูปแบบของการเอากิโยตินจำลองไปประท้วงน่าจะเป็นคนแรกเหมือนกันนะคะงานนี้ก็เป็นข่าวเลยเป็นข่าวดังกันทั่วไปเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เป็นเทศกาลเลย ไปประท้วงนะคะนอกจากฉายแสงเราฉายแสงทั้งที่รัฐสภา,าเยอรมันที่บ้านนายกรัฐมนตรีเยอรมน,นีที่สถานทูตไทยทั้งหลายที่นะที่เบอร์ลินแล้วก็ที่หน้าที่พักที่โรงแรมเชวนวิเชนซึ่งวันที่เราไปประท้วงเนี่ยนะคะช่วงนั้นวัชชงนกรก็อยู่ที่นั่นนะคือคนบอกว่ามึงไปประท้วงในช่วงวัชชินกรไม่อยู่สิไม่ใช่คือถ้าวัชชงนกรไม่อยู่จะไปประท้วงทำไมาอ่ะต้องไปประท้วงในช่วงที่เขาอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมอะ่ะพอก็พออยู่โรงแรมเนี่ยพอพอเราไปเนี่ยเขาแบบขึ้นเครื่องบินบินหนีตอนเช้าไม่ยอมเจอเรานะเราไปไปกดกิ่งที่บ้านก็ไม่ยอมออกมารับกดกิ่งที่วิลล่าชี่ชิงนะก็คือพยายามอีกรอบอีแล้วนะคะไม่มีจะไม่มีคนมารับถือว่าโอเคนะส่งจดหมายถึงกษัตริย์ไปที่เราลงกอนแล้วก็ถือว่านะส่ง เมื่อจุกคอนเข้าไปแล้วราชเลขากําลังลงจากรถอยู่แน่อยู่ในบ้านนั้นแน่ไปกดกริ่งไม่มีใครออกมาสักคนหนึ่งอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตามไปเรื่อยๆเราไปประท้วงไปเรื่อยๆเราไปจัดกิจกรรมน่าสถานทูตจัดอภิปรายเรื่องกษัตริย์ไทยกลางทาวน์ฮอลล์ของแฟรงเฟิร์ตของเยอรมนีในหลายเมืองจัดกิจกรรมทุกที่นะฮะแล้วไปใช่ไม่ใช่เป็นการจัดกิจกรรมแบบหลบๆซ่อนๆนะแม่งกู ได้รับจัญญาได้รับใบอ,อนุญาตในการจัดกิจกรรมประท้วงเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าประเทศไหนไม่ว่าที่ในเยอรมันนะคะจัดกิจกรรมแบบเปิดเผยเอาเครื่องเสียงไปเอาคนไปดนตรีไปพูดไปเปิดเผยกันเลยนะหน้านี้เลยค่ะไม่ต้องปิดเลยแล้วยังไม่พอนะกิจกรรมประท้วงแต่แต่เมืองต่างประจานให้เขารู้ว่ากษัตริย์ไทยเป็นอัจกรนีกรณ์ไม่พอจัญญาทําจดหมายเต็มไปหมดเลยจดหมายถึง รัฐบาลเก่าเยอรมน,นีรัฐบาลใหม่เยอรมน,นีจดหมายถึงเอูเข้าพบตัวแทนของเอูจดหมายถึงโจไบเดนจดหมายถึงไอซซนี่คือจัญญายิ้มประเสริฐค่ะในเมืองไทยนี้นะคะคดีจัญญาเป็นหางว่าวเลยให้ดูเนี่นะทั้งคดีล่าสุดยังมีเลยมิ่นเมียนมันยังทันสมัยเลยมันยังมาฟ้องจัญญา ไอ้พวกมินเนี่ยนไปฟ้องสอนอบางพัดไอ้คอมพิวเตอร์มันก็ไปส่งบีส่งรายการฟ้องจัญญาทางพรบคอมพิวเตอร์ผ่านมาทางช่องทางเฟ c e b o o หนึ่งหนึ่งสองมันก็ยังเอากูติดอยู่นะฮะเต็มไปหมดเลยขดงคดีค่ะเปิดหน้าประวัติชัดเจนค้นข้อมูลได้ไม่มีอะไรแอบแฝงไม่มีอะไรปิดบังตอนนี้ขายขนมออกมาสู้ด้วยซ้ำไปนะฮะ ที่ทําได้ขนาดนี้เพราะว่าพลังความรักในประเทศไทยค่ะพลังในความรักใมประเทศไทยจัญญามากกว่าวเชิรงลงกรแน่นอนพลังการอึดใ,ในการต่อสู้จัญญามากกว่าวชิรัลงกรมากมายวาชิรงลงกรมีทหารหมื่นสี่พันคนทีมงานจัญญามีไม่ถึงสามสิบคนแต่กูเอาตัวรอดมาได้จนถึงสิบกว่าปีกูชู้กับมึงได้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วกูใช้เงินน้อยกว่ามึงแบบคือพลังเราใช้เงินแค่ระดับเม็ดทรายไม่ถึงสิบเม็ด เมื่อเทียบกับเงินที่วัชิงกรมีเต็มหาดในการสู้กับเขาเงินไม่ใช่เรื่องปัจจัยสําคัญพลังคือพลังฮึดพลังยึดมั่นพลังเชื่อมั่นพลังของกวนรักประเทศไทยคือตัวที่ทําให้เราสู้มาถึงขนาดนี้ไม่ได้ใช้เงินเท่ากับเขาไม่ไดต้องใช้กองทหารมากกับวัดชิงกรไม่ต้องใช้งบประมาณปีละเป็นแสนแสนล้านนะฮะใช้งบประมาณปีละไม่ถึงห้าแสนบาทปีละไม่ถึงล้านด้วยซ้ําไปสู้กับกษัตริย์มาได้เป็นสิบปี เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะครับไอ้พวกที่มันไปโจมตีโอ๊ยโจมตีมาเป็นสิบปีจนันญาอีขอทานอีนารกอีจันไลอีเลจลันไลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะถ้าคุณทำได้เท่าไม่ต้องไม่ต้องทำเท่ากับจันญาหรอกแค่ถ้าคุณกล้าไปยืนประท้วงหน้าวิลล่าวัชิรลงกร ไปยื่นจดหมายให้บิัชินกรที่น้าโรงแรมที่เยอรมน,นีหรือว่าที่ศูนย์โอเปอเรชันที่ฮิวตันสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจัญญาจะฟังคําวิจารณ์ของคุณบ้างถ้าคุณทาได้อย่างเราแค่สักไม่ต้องสิบเปอร์เซ็นหรอกแค่สักห้าเปอร์เซ็นต์คำวิจารณ์ของคุณเราจะฟังบ้างแต่นี่คุณไม่ได้ทําคุณมัวแต่วิจารณ์มัวแต่ดิสเครดิตมัวแต่พูดเรื่องประเด็นของการระดมเงินในการมาต่อสู้เพื่อที่จะมาทําลายเครดิตกันเพราะคิดว่าคนไทยเนี่ยเออจะรับ ะะประเด็นบบโจมตีใครเรื่องรับเงินเรื่องขอทานเนี่ยคนไทยจะแบบเฮโลไปจะเชื่อคิดว่าแบบนั้นจะทําลายกันได้จัญญาคุณทําไม่ได้พลังอ่ดแม่งเยอะค่ะความเชื่อมัน่นการยึดมัน่นการมุ่งมัน่นสปิริตความรู้แล้วก็วิถีชีวิตของกูเนี่ยไอย้คำนินทาแบบนั้นทำลายกูไม่ได้นะ ก็แค่นี้นะจันยาเป็นใครตอบแล้วนะฮะยังมีใครยังเป็นโจทย์กับจันยาอีกอะ่ะ <Yeah. S 1> นะ,ะคะยังมีเป็นโจทย์อยากจะรู้จักจันยาเรื่องอะไรอีกนะคะก็ถามมาได้เลยตามมาได้เลยนะคะบอกว่าคือคือแบบคนแบบนี้ไม่สะทกสถานในหลายๆเรื่องเพราะว่ากูคลีนมาก <c oughs> ก็คือโปร่งใสถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ประเด็นก็คือว่าถ้ากล้าตรวจสอบกล้าวิจารณ์กษัตริย์เนี่ยนะเพราะว่าเขาเอาภาษีประชาชนไปถลุงจัญญาไม่ได้เอาภาษีประชาชนมาถลุงแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้ไปใช้ภาษีของประเทศไทยไม่ได้เอาหัวเอาเมียไปบรรจุในยศทหารแล้วกินเงินเดือนทหารเหมือนกับที่ลอสิบทำเพราะฉะนั้นเรื่องวิถีความสัมพันธ์ เรื่องกาบวิถีชีวิตคู่เรื่องของว่ากูจะอยู่กับใครมีเซ็กกับใครอันนี้ในโลกปัจจุบันอายุหกห้แล้วดูแลตัวเองได้ตัดสินใจตัวเองได้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสนใจกู <c ười> สบายดีไม่ได้ไปเอาภาษีรัฐมาจ่ายด้วยโอเคนะก็เนี่ยนะค่ะจัญญาเบิกเน,นตตตอบคำถามกันเราจะหาคำถาม ต่างๆเหล่านี้มาตอบเป็นระยะะ,ยะนะคะอันนี้ก็ตอบกันช่วงนี้ก่อนในส่วนนี้แล้วต่อไปเราก็มาวิจารณ์เจ้ากันต่อคลิปต่อไปก็จะมาพูดเรื่องเจ้าเรื่องวิถีเจ้าเพราะว่าที่สําคัญนะคะปัญหาของเมืองไทยไม่ใช่ปัญหาปัจเจกไม่ใช่ปัญหาว่าใครที่เป็นไฮโซใครที่มีชื่อเสียงจะใช้ชีวิตยังไงจะไปนอนกับใครจะมีผัวเป็นจะเป็นใครสําคัญที่ตอนนี้ก็คือเรื่องของความโผงใสาการตรวจสอบอ่การ ที่ทําให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีของประชาชนเรื่องของการใช้อํานาจมาในส่วนของการบริหารบ้านเมืองเนี่ยให้อยู่ในล่องในรอยอยู่ในหลักการอยู่ในหลักการที่มีธรรมาวิบาลที่ตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเป้าของเราไม่ใช่มาตีกันเองเป้าของเราคือไปตีกับเจ้าเป้าของเราคือไปตีกับประยุทธ์เป้าของเราคือไปตีกับไอ้ข้าขรา,าชการที่มันกังฉิน เป้าของเราคือไปตีกับนักการเมืองที่ไม่ยอมทํางานไม่ยอมอทํางานเพื่อประชาชนนะคะนั่นคือเป้าใหญ่ค่ะแล้วก็โฟกัสเรื่องพวกนั้นเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆปล่อยมันไปเถอะอย่าเสียพลังสมองมากเลยนะพลังสมองเอาไปใช้ลบกับเจ้าดีที่สุดแล้วค่ะสําหรับวันนี้จัญญาเบิกเนตไปก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะสู้ๆนะ